สวัสดีครับ วันนี้นทีมาปลูกข้าวโพดที่นาครับ นทีกับพี่ตะวันเป็นคนปลูก ส่วนอีใหญ่ก็เป็นคนขุด ข้าวโพดที่นทีปลูก เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ไม่รู้ว่านทีปลูกมันจะเกิดหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าข้าวโพดนทีมันเกิด เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นทีปลูกข้าวโพดใหญ่เลย ยายบอกว่าปลูกข้าวโพดหลายๆ คน มันจะเกิดเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ ไว้รอดูตอนมันเกิดว่ามันจะเป็นแบบไหน นี่ครับ นทีมาเขี่ยกิ้งกือเล่น กิ้งกือเยอะมากๆ เลย สงสัยจะอุดมสมบูรณ์ดี มีตัวแบบนี้เลยครับ เวลาเราจับมันจะเป็นกลมๆ เหมือนฟุตบอล ไม่รู้มันเรียกว่าตัวอะไร แต่ว่าพี่วันเรียกว่าตัวตุ่น ปลูกข้าวโพดเสร็จแล้ว เดี๋ยวนทีจะพามาดูน้ำสระ เห็นไหมครับ น้ำเกือบเต็มสระเลย มีต้นกล้วยด้วย ออกผลเยอะเลย ลมพัดเย็นสบายเลย ในทุ่งนาก็มีน้ำเต็มเลยครับ เราอยากตกปลาจากตัวนทีไม่มีเบ็ด ดูพี่วันนั่งร้องเพลงสบายใจเฉิบเลย น้อยหน่าของนทีก็มีผลเต็มต้นเลย อากาศดีมากเลยครับ ไม่ร้อนเลย เดี๋ยวนทีจะพามาดูดอกอัญชัน มีดอกเต็มเลย ต้นมะละกอนทีก็ผลดก มีลูกสุกด้วยนะ เดี๋ยวนทีเดินไปดูบัวดีกว่า ในถนนก็มีหญ้าไว้เกี่ยวให้บัว นทีปีนต้นมะม่วงเอารังนกก่อนนะคะ เพราะนทีเห็นรังมันอยู่ข้างบน ต้นข้าวสีเขียว สดชื่นมากๆ เลยครับ มาครับ มาดูอีใหญ่เอาหญ้าให้บัว ดูสิครับ บัวแม่ขาวชะเง้อรอเลย อีใหญ่เอาหญ้าให้บัวแย่งกันกินใหญ่ใหญ่เลยครับ ดูสิครับ อีก 500 หูมันเป็นลูก บัวนทีน่ารักมากๆ เลยครับ อียายปลูกผักสวนครัวไว้เต็มเลยครับ เอาไว้ไปทำกับข้าวไม่ต้องซื้อ นี่ครับ รังนกของนทีเอาลงมาได้แล้วครับ แต่มันไม่มีไข่เลยครับ พอกลับบ้านอีใหญ่ก็ทำมะม่วงให้กินครับ อร่อยที่สุดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ